สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลังซีเฮตาพบกันในเกม War Robot กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ ครั้งนี้ผมจะมาเล่นเจ้า Raptor ให้กับเพื่อนๆได้รับชมครับผมได้มาแล้วครับผม Raptor นะฮะตอนนี้ Raptor ของผมนั้นก็อยู่ที่ Mark 2 Level 6ครับผมก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมก็ซีซั่นใหม่มาปุ๊บนะครับผมก็ได้รับหุ่นใหม่ปั๊บและหลายคนถามว่าได้มายังไงก็ตอบไปแล้วนะครับผมว่าผมเป็น creator เนาะก็ได้รับของมาเพื่อจะทำการเล่นและโปรโมทให้กับเพื่อนได้รับชม รวมถึงปืนแม่เหล็กด้วยนะครับ นี่แม่เหล็กขนาดหนักครับเจ้าแอตโทรสนะครับผมนะแล้วก็มีปืนแม่เหล็กขนาดเบานะครับ เจ้าอารามิส วันนี้ก็จะมาเล่นให้กับเพื่อนๆได้รับชม นอกจากนี้ครับก็ยังมี โดรนด้วยนะครับ เจ้าโดรนตัวนี้ครับโดรนเฮลิคอปเตอร์ของเรานะครับ ผมเรียกเป็นเฮลิคอปเตอร์น้อยแล้วกันเนาะก็เป็นโดรนที่มาส่งเสริมครับ เกี่ยวกับเรื่อง การใช้โล่เพิ่ม damage นะครับ อะไรประมาณนี้แล้วก็การฮิวเลือด แล้วก็การรักษาเลือด สีเทาด้วยนะครับ ที่จะช่วยทำให้หุ่นสายแท้งสายลุยนั้นอยู่ได้นานๆ แล้วก็นักบินด้วยครับผมแน่นอนได้มาด้วยนะ ก็อัปเกรดได้ประมาณนี้นะครับ ก็เอาเท่านี้ก่อนเนาะทุกคน แล้วก็จะมาเล่นให้เพื่อนได้รับชมกัน เดี๋ยวไปลุยกันเลยดูซิว่าเจ้า Raptor มันจะเล่นได้สนุกขนาดไหน มาครับผมตอนนี้ก็จับคู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอ้ map นี้นี่เป็นแบบ map แบบ team deathmatch นะทุกคนก็เป็น map ที่ค่อนข้างกว้างนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเจ้าปืนแม่เหล็กที่ยิงได้ระยะ 350 นั้นจะเล่นได้ไวขนาดไหน เดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เอา Raptor มาก็ตื่นเต้นนะทุกคนนี่ครับโดดเข้าใส่ฮะเป็นเรื่องธรรมดาเปล่าวะโดดเข้าใส่ก่อนเลยครับผมนะ ก็ไม่รู้คิดผิดหรือเปล่านะครับ เห็นว่ามีจำนวนมากครับ เพราะเจ้า Raptor นั้นนะครับ เมื่อโดดเข้าใกล้แล้วจะมี skill ที่คอยช่วยเหลือตัวเองเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ บวกกับปืนที่ช่วยฮิวเลือดด้วยโดรนด้วยนะครับผมนะนักบินก็ช่วยสร้าง EMP ครับ เป็นอะไรที่ดุเดือดแน่นอนเมื่ออยู่ระยะใกล้ แต่มันจะทนได้ขนาดไหนนี่แหละนะครับ ตอนนี้โดนโจมตีครับจากปืนระยะไกลนะครับผมได้ทั้ง assist ได้ทั้ง kill ครับนี่ฮะโดนตอดไปเรื่อยๆครับโดดอีกแล้วฮะนะครับ มันสามารถโดดได้2ครั้งครับนี่ double kill นะครับไม่รู้โดนอะไรเข้าไปนะ แต่ double kill ไปแล้วครับผม และจังหวะนี้ triple kill ฮะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ โอ้โห เป็นไงฮะ Rampage ครับแล้วโดดออกมาอย่างสวยๆเฮ้ยมันโหดเหมือนกันนะเนี่ยจังหวะนี้ครับนึกว่าจะไม่รอดนะทุกคนและตอนนี้เลือดของเรานั้นโดนเข้าไปครึ่งหลอดแล้วนะครับเนี่ยนะครับนี่คือสิ่งที่เสียเปรียบเลยก็คือโดนระยะไกลตอดอยู่เรื่อยๆครับนะแต่ไม่เป็นไรฮะเรามีโดรนครับที่ช่วยรักษาเลือดสีเทาด้วยนะและตัวมันเองก็ค่อนข้างจะมีเรื่อง support เรื่องพวกนี้อยู่แล้วโดดเข้าไปใหม่ฮะ นะครับ นี่ครับโอ้โหเปิดโล่ครับนะอันนี้เป็น skill ของนักบินนะครับผมนะเป็น skill ของนักบินนะครับที่ทำให้เจ้า Raptor นั้นเปิดโล่เวลาที่มีโล่สีขาวว่าครอบคลุมอยู่นะครับ ผมลืมชื่อโล่อีกแล้วนะทุกคนนะครับโล่ตัวเนี้ยนะครับเนี่ยจะนี่ครับโอ้โหได้มาอีกแล้วทุกคนเฮ้ย Living เลยเหรอนะ ผมตาฝาดไปหรือเปล่าครับผม kill จังหวะนี้คือ Living ครับผม Living Legend ครับโอ้โหเลือดน้อยๆครับแต่เนี่ยโล่สีขาวตัวนี้ครับนะเมื่อมันยังทำงานอยู่เนี่ยจะทำให้ นะครับสามารถยิงทะลุโล่ชาวบ้านได้เลยนะครับเป็น skill ของนักบินนะครับประจำตัวของเจ้า Raptor โอ้โห Living Legend ครับเดือดจัดฮะไม่นึกเลยมันจะโหดขนาดนี้ผมเล่นเองยังมือไม้สั่นเฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงครับนี่ฮะโอ้โห Living รัวๆเป็นไปได้ยังไงครับปืนแม่เหล็กนะครับ ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับปืนแม่เหล็กชนิดนี้นะครับเวลาศัตรูพลางตัวนะครับเนี่ยปิดตาอย่างเงี้ยเรายิงไม่ได้นะไม่เหมือนกับปืนแม่เหล็กของไททันนะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับตอนแรกผมคิดว่าน่าจะคล้ายๆกันได้ใจแล้วครับผมงานนี้ครับในเมื่อตัวเองโดนยิงเท่าไหร่ก็ไม่ตายครับบุกเข้าไปอีกครับศัตรูนั้นเหลือน้อยมากๆแล้วครับ Living Legend ครับรัวๆกันเลยทีเดียวโอ้โห เข้ามาใหม่ๆนี่ก็โหดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยสำหรับเจ้าแรปเปอร์เอ้ยไม่ใช่แรปเปอร์ เจ้า Raptor ไปเอามาจากไหนแรปเปอร์ กลายเป็นนักร้องไปแล้วนะครับเจ้าหุ่นตัวนี้ดูฮะ skill ครับตอนแรกอะเท่าที่ดูนึกว่ามันจะช้าเกินไปไม่ทันการครับเล่นไปเล่นมาเฮ้ยมันก็โดดได้ค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะครับแล้วโล่คุ้มกันนี่ก็หวังว่าในอนาคตคงไม่โดน nerf นะไม่ใช่ลงพื้นแล้วต่อไปโล่หายหรือว่าขณะลงโล่หายนี่เรียบร้อยเลยนะ Raptor กับ Raptor เถอะถ้า skill นี้หายไปนี่ช้ำแน่นอนนะครับนี่ครับ Living Legend ครับ ตอนนี้ปืนแตกนะทุกคน แต่ศัตรูนั้นเหลือตัวเดียวเหลือผู้เล่นคนเดียวครับชิวๆเลยงานนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวที่ดีมากๆนะครับสำหรับเจ้า Raptor แล้วก็ปืนแม่เหล็กครับนี่ฮะ จะตายไม่ตายแหล่ครับนะ นี่ครับ สวยๆเลย ตอนนี้นะครับที่ผมใช้อยู่ก็เป็นยานแม่ที่ช่วยรักษาเลือดสีเทาด้วยส่วนหนึ่งด้วยนะครับคือเรียกง่ายๆว่าให้ความสำคัญกับเลือดสีเทามากๆนะเพราะว่ามันจะได้ฟื้นฟูได้เรื่อยๆนะครับเนี่ยฮะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าแหม ผมจะฟื้นฟูอะไรไม่ได้เลยนะดูเลือดดิเหลือนิดเดียวฮะแต่ยังใจกล้าอยู่ครับมาขนาดนี้แล้วโอ้โห Living Legend อีกแล้วฮะ สวยๆครับ มาขนาดนี้แล้วไม่ต้องกลัวตายแล้วครับผมเพราะว่าทำผลงานได้อย่างดีนะครับ บูดุเดือดเลยฮะแล้วดูเลือดเหลือติ่งเดียวฮะ นี่ได้ยานแม่เข้ามาช่วยนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะยานแม่จะช่วยรักษาเลือดสีเทาขึ้นมาอีกจึงหนึ่งครับ นี่ฮะแล้วก็ยิงไปเรื่อยๆ Living Legend ครับผมโอ้โห สุดยอดนะครับแหมถ้ามันเล่นได้แบบนี้ทุกตาเนี่ยมันคงจะดีนะก็ไม่รู้ว่าเวลาใช้เล่นจริงๆหนักๆจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไง แต่ณเวลานี้ครับบอกได้เลยว่ามันทำผลงานได้อย่างดีมากๆยอดเยี่ยมกันเลยทีเดียวแล้วเพื่อนเองก็บุกเนอะมาด้วยนะครับมีคนช่วยต่างๆนานาเนี่ยรูปเกมเป็นอะไรที่ดีมากๆโอ้โหนี่วิ่ง แม่ นึกภาพอย่างนี้แล้วนึกถึงเจ้าคูลี่เลยนะเวลามันวิ่งเข้าไปแล้วมันเจ็บศัตรูหมดแล้วได้ Living Legend แบบง่ายๆนะครับเจ้า Raptor นะครับ ก็มาทำแบบนี้อีกนะครับทำให้ตอนนี้หุ่นนะครับ รู้สึกว่าโหดเหลือเกินนะแต่ละตัวเฮ้ยตัวนี้ครับ เจ้าไททันซีเรียสครับเอ๊ะตัวนี้ทำไมมันถึกจังเลยฮะ นะครับไททันซีเรียสครับผู้เล่นคนนี้นี่แต่งหุ่นมาดีมากๆนะรู้สึกว่า จะถึกนะทุกคนดูดิ นะครับโดนยิงแบบนี้ตายไหม โอ้ถ้าเป็นซีเรียสโดยทั่วไปนี่แตกไปแล้วนะทุกคน ไม่ได้ยืนหยัดถึงขนาดนี้นะครับเฮ้ยอันนี้ถือว่าทนนะเนี่ย นะครับถือว่าทนนะเลือดเด้งกลับขึ้นมาอีกแล้วครับ เฮ้ย แต่งได้ดีนะครับคนนี้นะครับ เอ้ยนี่ครับโอ้กินยากปกติตายไปแล้วครับโดนลุมขนาดนี้นะครับ เนี่ย โดนยิงหนักเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นปืนสารพัดนะครับอธิบายไม่ถูกเลยนะครับโดนเพื่อนเราลุมแต่เขายังไม่แตกอะครับผมดูดิ ยังลุยได้เรื่อยๆครับผมเอ้ยสุดยอดแถมคิวเพื่อนเราอีกต่างหาก ให้ตายเถอะ นี่ครับไม่ธรรมดาจริงๆฮะ นี่คือเปิดเลยนะเปิดมุมมองใหม่เลยนะปกติผมเห็นซีเรียสเนี่ยหรือไททันซีเรียสเนี่ยบอบบางมากๆเลยนะถึงจะเลือดเยอะก็เถอะแต่พอเห็นอันนี้เข้าไปนี่แบบโอ้โห เฮ้ยมันทนขนาดนี้เลยเนี่ยเราต้องคิวได้ไหมเดี๋ยวลองดูครับปึ๊บโดดใส่ครับผมทำให้ซีเรียสนั้นติด EMP โอ้โหได้แค่ assist ครับ ต้องยอมชมเลยนะว่าซีเรียสตัวนี้แข็งจริงๆครับแหมจะมาแย่งซีนผมหรือเปล่าเนี่ย ยิงตัวไหนก็ตายหมดมาตลอดนะครับมาเจอเจ้าไททันซีเรียสครับไม่ตาย โอเคครับผมนะนี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับนะในการทำคลิปแล้วก็เล่นเจ้า Ripper นะครับในแอปปกตินะครับก็คือแอปธรรมดาเนี่ยครับไม่ได้อยู่ในแอป test บอกได้เลยว่าเล่นมันมากๆแต่ยังไงก็ตามนะ ผมเองก็คงยังไม่กล้าบุกทะลวงอะไรขนาดนี้นะครับอันนี้ก็เอามาเล่นโชว์ให้ดูก็กล้าเล่นกล้าอะไรไปนะครับแต่ถ้าเล่นจริงบุกอย่างนี้นี่หวาดเสียวมากๆฮะนะครับพอลองเล่นมาพอหลังจากทำคลิปนี้เสร็จเนี่ยพอลองไปเล่นมาจริงๆเนี่ยเจ้า Raptor เองเนี่ยมันก็ไม่ได้ทนทานขนาดนั้นถ้าจังหวะไม่ดีอะไรไม่ดีจริงๆเนี่ยนะครับกว่าจะฟื้นตัวเนี่ยมันไม่ทันนะครับแต่อันเนี้ยเกมเนี้ยถือว่าเป็นการเล่นที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบและดีมากๆก็เลยนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับก็ใส่โดรน แล้วก็ใส่โมดูลตามนี้ครับผมนะ balance unit นะครับกระหล่ำเขียวกระหล่ำฟ้า แล้วก็นักบินเองก็ยังไม่เต็มที่นะครับ ก็ประมาณนี้ก็เล่นได้มันมากๆสำหรับเจ้า Rapter และเอาไว้เจอกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อๆไป ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาได้ สนุกแน่นอนและอย่าลืมครับ ซื้อ DGM ก็อย่าลืมใส่โค้ด RUNGCH ด้วยนะ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องครับผม และเอาไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย